สวัสดีค่ะ สมาชิก เอ็น ซี Cable ที วี ทุกท่าน พบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับดิฉันเจนจิรากองพันธ์ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และหลวงปู่ทองพูนร่วมประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูป พระพุทธทศพลญาณประธานพร ณ วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย เพื่อประดิษฐานหน้าอาคารพุทธบารมี พระสุข พระเสริม พระใส สมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตค่ะ บ่ายวันนี้นายวิทยาบุรณศิริ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเททองหล่อพระพุทธรูป พระพุทธทศพลญาณประธานพร และพิธีพุทธาภิเษก โดยมีพระยานสิทธาจารย์ หลวงปู่ทองพูน วัดสามัคคีอุปถัมภ์ จังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ณ วัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย มีข้าราชการพ่อค้าประชาชนทั้งในพื้นที่ และพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมพิธีจำนวนกว่า สองร้อย คน สำหรับพิธีเททองหล่อพระประธานดังกล่าว ทางโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชท่าบ่อ ได้ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช สาขาท่าบ่อ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ได้จัดทำโครงการก่อสร้างพระพุทธรูป พระพุทธทศพลญาณประธานพร หน้าตักกว้าง สามสิบเก้า นิ้ว เพื่อนำไปประดิษฐานณศาลาธรรมบริเวณลานจอดรถ หน้าอาคารพุทธบารมีพระสุข พระเสริม พระใส สมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโต เพื่อเป็นพระประธานประจำโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชท่าบ่อ และเป็นศูนย์รวมใจการสักการะบูชาของเจ้าหน้าที่ ผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย และประชาชนที่มารับบริการที่โรงพยาบาล และให้เป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไป โดยพิธีการได้เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าได้มีการเปิดรับบริจาคปัจจัยไทยธรรม บูชาแผ่นทอง และเปิดรับจองพระพุทธทศพลญาณประธานพรองค์เล็กจำนวน หนึ่งหมื่น องค์ บูชาองค์ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และประกอบพิธีบวชชีพราหมณ์ ช่วงบ่ายได้มีพิธีเทวาภิเษก บวงสรวงบัตรพลี เทพยดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสรรพดวงวิญญาณ ต่อด้วยนายวิทยาบุรณศิริ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และหลวงปู่ทองพูนวัดสามัคคีอุปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬ พระพิธีธรรมสวดพระคาถาจุดเทียนชัย เมื่อถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีก็เริ่มประกอบพิธีเททองหล่อพระประธาน พระพุทธทศพลญาณประธานพร โดยมีพระสงฆ์เถราจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณสี่รูป นางแผ่เมตตาอธิษฐานจิตประกอบด้วย หลวงปู่คำบ่อ วัดโพชัย จังหวัดหนองคาย หลวงพ่อเชิดศักดิ์วัดดงแขม จังหวัดหนองคาย หลวงพ่อชาลี วัดป่าภูก้อน จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่คูณ วัดป่าภูทอง จังหวัดอุดรธานี นางแผ่เมตตาอธิษฐานจิตในครั้งนี้ค่ะ ฝ่ายปกครองอำเภอศรีเชียงใหม่ได้ยึดกระสุนปืนสงคราม คาดว่าเจ้าของเครื่องกระสุนกลัวความผิดในข้อหามีเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิด จึงได้นำมาทิ้งไว้ข้างทางค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันนี้ที่ทำการปกครองอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย นายพิทยาชำนาญเนียมปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง นายเอกพิสิทธิ์ธีรนันท์ภาคิน
รายละเอียดให้มันเพราะว่า
ปลัดอำเภองานป้องกัน
เพราะว่าในกรณีคือเราประชาสัมพันธ์ตลอดเรื่อง
นายอัมพรร่มเย็น กำนันตำบลพระพุทธบาท
เรื่องอาวุธ
นายทศชัยปัญหาผู้ใหญ่บ้านบ้านไทรงามหมู่ที่เจ็ดตำบลพระพุทธบาท
มาให้เจ้าที่หรือว่า ถ้าเป็นไม่ได้ก็มอบให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ว่านี่คือความกลัวว่าเขาอาจจะมีอะไรหรือเปล่าก็เลย
ร่วมกันยึดเครื่องกระสุนปืนประกอบด้วย เครื่องกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้ามิลลิเมตรจำนวน สิบสี่ นัด เครื่องกระสุนปืนอาก้าจำนวน สิบสอง นัด และเครื่องกระสุนปืนคาร์บินขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรจำนวน ห้า นัด โดยได้พบเครื่องกระสุนปืนสงครามถูกซุกซ่อนอยู่ในพงหญ้าข้างทาง บริเวณสำนักสงฆ์บ้านไทรงาม ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งนายทศชัยปัญหาผู้ใหญ่บ้านบ้านไทรงามหมู่ที่เจ็ด ตำบลพระพุทธบาทบอกว่า เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีของวันดังกล่าว ตนได้เดินทางเข้าไปที่สำนักสงฆ์บ้านไทรงาม ได้สังเกตเห็นถุงพลาสติกมัดปากไว้อย่างดีจำนวนหนึ่งถุง ซุกซ่อนอยู่ในพงหญ้าข้างทาง จึงได้ให้กำนันแจ้งให้ทางอำเภอทราบ และเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่เข้าร่วมกันตรวจสอบพิสูจน์ทราบ พบว่าเป็นกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้ามิลลิเมตรจำนวน
รายละเอียด เพราะว่า
สิบสี่นัด
เพราะว่าในกรณีคือเราประชาสัมพันธ์ตลอดเรื่อง
เครื่องกระสุนปืนอาก้าจำนวนสิบสอง นัด
เรื่องอาวุธ
และเครื่องกระสุนปืนคาร์บินขนาด
มาให้เจ้าที่หรือว่า
ห้าจุดห้าหกมิลลิเมตรจำนวนห้านัด
ถ้าเป็นไม่ได้ก็มอบให้กำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ว่านี่คือความกลัวว่าเขาอาจจะมีอะไรหรือเปล่าก็เลย
สอบถามชาวบ้านไม่พบผู้รับเป็นเจ้าของ คาดว่าผู้มีไว้ครอบครอง กลัวความผิดในข้อหามีเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดไว้ในความครอบครอง โดยผิดกฎหมายและเพื่อจำหน่าย จึงได้นำมาทิ้งไว้ยังบริเวณดังกล่าว ทางฝ่ายปกครองอำเภอศรีเชียงใหม่ จึงได้ทำการยึดไว้เพื่อตรวจสอบและสืบหาเจ้าของเครื่องกระสุนมาดำเนินคดีต่อไป ข่าวสุดท้ายในวันนี้ค่ะ เทศบาลตำบลหนองปาปากจัดประชุมผู้ประสานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ยี่สิบห้า ตาสับปะรด เพื่อเป็นการระดมแนวความคิดและวางแผนการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในเชิงรุก ตามนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลค่ะ
ทางผู้แทน
เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่
สถานีเรือ
ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
รองรองรองท่านวีเดชนะฮะแล้วก็มี
ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลหนองปาปากอำเภอศรีเชียงใหม่
ครับก็ ยินดีที่มี
จังหวัดหนองคาย
ทางคนเอาใจใส่ในเรื่องยาเสพติดเป็นอย่างยิ่ง
นายอำนาจพวงสำลีนายอำเภอศรีเชียงใหม่
ก็พยายามให้ข้อมูลกับนายอำเภอไว้ส่วนหนึ่งนะครับในใน
และในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอศรีเชียงใหม่
วงในนะครับเฉพาะ
จังหวัดหนองคาย
ส่วนจริงๆที่จะหาทางแก้ไขพยายามนะครับก็
ได้เป็นประธานเปิดการประชุมผู้ประสานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด
อาศัย
โดยมีพันตำรวจเอกรัฐพงษ์รัตนพงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีเชียงใหม่
เครือข่ายเยาวชนด้วยพยายาม เพราะว่าในเรื่องวินัยที่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับเดี๋ยวนี้ก็มี
นายธนกฤษมณีรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลหนองปาปาก
ครูพี่เลี้ยงก็จะต้องจบปริญญานะครับเพื่อจะเป็นพนักงานราชการ
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารปลัดเทศบาลสมาชิกสภาเทศบาลได้เข้าประชุมร่วมกับผู้ประสานงานพลังแผ่นดิน
นะครับก็จะมีการพัฒนาในเรื่อง มีร่างกายเจริญเติบโตตามเกณฑ์นะครับ
เอาชนะยาเสพติดเทศบาลตำบลหนองปาปาก
ขอเข้ามาระดับประถม รวมทั้งทบทวนวินัย
ซึ่งเป็นอาสาสมัครจากทุกหมู่บ้านในเขตเทศบาลจำนวน
นะครับตั้งแต่เด็ก
สิบหมู่บ้าน
ออกมาสู่มัธยมทางการเกษตรหลากหลายชนิด
หนึ่งชุมชน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คนเข้าร่วมประชุม
ก็พยายามสอนให้ลูกหลานที่ว่าเอาสู่ดวงดาวในสวนน้ำนะครับ
จากนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลที่ได้มอบหมายภารกิจหลักให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ถ้าความตั้งใจแล้วเนี่ยกระดาษ นะครับแบบนายอำเภอผู้กำกับ
จะต้องเร่งดำเนินโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ท่านพนักในใจ มีศีลธรรมในใจ
และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง
นะมีเป้าหาเช้ากินค่ำต้องใช้แรงกายเหนื่อยยากลำบากเพื่อเอาได้
ให้ถือว่านโยบายดังกล่าวเป็นวาระแห่งชาติ โดยยึดหลักนิติธรรมในการปราบปรามลงโทษผู้กระทำความผิด
ครับเพราะว่าโอกาสนั้นมันไม่เท่าเทียมกันสิทธิเสรีล้านคนยังมียากจนสิบกว่าล้านคน
ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตผู้ค้าผู้เสพยาเสพติด
ถือว่าเป็นสูงอยู่โดยเฉพาะภาคอีสาน
ซึ่งเป็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
นะครับพวกเราไปกันทุกท่าน มีน้ำใจนะลงแขกเกี่ยวข้าว
ยึดหลักผู้เสพคือผู้ป่วยที่ต้องได้รับการบำบัดรักษา
ขึ้นเรือนใหม่อะไรเงี้ยหรือบุญ
พร้อมทั้งมีกลไกติดตามช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ
ก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในสิ่งเหล่านี้
โดยเทศบาลตำบลหนองปาปากร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอศรีเชียงใหม่
ครับก็คงจะพอ ครับก็ ยินดีที่มี ทางคนเอาใจใส่ในเรื่องยาเสพติดเป็นอย่างยิ่ง
ได้นำตัวแทนหมู่บ้านซึ่งประกอบไปด้วย
ก็พยายามให้ข้อมูลกับวงในนะครับเฉพาะ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำหมู่บ้าน ชุมชนอาสาสมัครสาธารณสุข
ส่วนจริงๆที่จะหาทางแก้ไขก็
คณะกรรมการหมู่บ้าน อปพร และผู้มีจิตอาสาในเขตเทศบาลตำบลหนองปาปาก
อาศัย เครือข่ายเยาวชน
จำนวน สิบหมู่บ้านและอีกหนึ่งชุมชนรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสิบคนมาร่วมประชุมวางแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน
เพราะว่าในเรื่องวินัยที่นายอำเภอไว้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับเดี๋ยวนี้ก็มี ครูพี่เลี้ยงก็จะต้องตรวจนะครับเพื่อจะเป็นพนักงานราชการ นะครับก็จะมีการพัฒนาร่างกายเจริญเติบโตตามเกณฑ์นะครับ
โดยอาสาสมัครผู้มีจิตสาธารณะ จะต้องดูแลรับผิดชอบ หนึ่งคนต่อสิบ
ขอเข้ามาระดับประถม
ครัวเรือนในหมู่บ้านของตนเอง
รวมทั้งทบทวนวินัย
ซึ่งใช้ชื่อว่าผู้ประสานพลังแผ่นดินยี่สิบห้าตาสับปะรด
นะครับตั้งแต่เด็ก สี่ทางการเกษตรหลากหลายชนิด
มีภารกิจหน้าที่จะต้องดูแลค้นหาผู้ค้า
ก็พยายามสอนให้ลูกหลานไปสู่ดวงดาวในสวนน้ำนะครับ
ผู้เสพยาเสพติดผู้ป่วยและการป้องกันกลุ่มเสี่ยงจะเข้าไปใช้ยาเสพติด
ถ้าความตั้งใจแล้วเนี่ยกับกระดาษ นะครับแบบนายอำเภอผู้กำกับ ท่านพนักงานในใจ
หาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
มีศีลธรรมในใจ
แนวทางการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน
นะมีเป้าหมายกับ หรือทำงานกับกระดาษแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีไปติดยา
ชุมชน และยังช่วยกันสอดส่องดูแลในหมู่บ้าน
ครับเพราะว่าโอกาสนั้นมันไม่เท่าเทียมกันสิทธิเสรีภาพ
ชุมชนให้เข้มแข็ง และเอาชนะยาเสพติดให้หมดไปจากท้องถิ่นไทย
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับเดี๋ยวนี้ก็มี ครูพี่เลี้ยงก็จะต้องมานะครับเพื่อจะเป็นพนักงานราชการ
โดยการระดมสรรพกำลังของทุกภาคส่วน
นะครับก็จะมีการพัฒนาหาเช้ากินค่ำต้องใช้แรงกายเหนื่อยยาก
ให้ปัญหายาเสพติดหมดไปหรือลดน้อยลง และจะมีการประชุมผู้ประสานพลังแผ่นดิน
ลำบากเพื่อเอาหกสิบล้านคนยังมียากจนสิบกว่าล้านคน
ยี่สิบห้าตาสับปะรดกันทุกเดือน
ถือว่าเป็นสูงอยู่โดยเฉพาะภาคอีสาน
เพื่อเป็นการระดมแนวความคิด และวางแผนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในเชิงรุกต่อไป
นะครับพวกเราไปกันทุกท่าน มีน้ำใจนะลงแขกเกี่ยวข้าวขึ้นเรือนใหม่
จบการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ดิฉันและทีมข่าว NCnews ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ